เอเชียนเกมครั้งนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่า ดีใจที่ได้มารวมทีมกันอีกรอบหนึ่ง คือพวกเราก็แข่งอาชีพมันอยู่แล้วอะค่ะ มาคราวนี้เราก็คงเหมือนซ้อมพวกทีมเวิร์ก
ค่ะ
ประเภทคู่กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเพียรก็พร้อมนะคะ ก็เพิ่งไป ญี่ปุ่นมาค่ะ ก็ไปแข่งแมตช์อาชีพสะสมคะแนนนะคะ ก็ถือว่าแบบทำได้ดีอะค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้ศึกเอเชียนเกมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คงน่าจะเป็นความหลากหลายของคู่ต่อสู้ค่ะ เรื่องการปรับเกม การที่เราจะวางแผนยังไงที่ไปเล่นกับคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็คงต้องเตรียมพร้อมของเขามาเหมือนกัน แน่นอนเนอะพวกเราก็อยากจะได้เหรียญทองกลับมา ใครพร้อมดีที่สุดในวันนั้นประเทศที่น่ากลัวก็คงจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่น คาซักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มาเอเชียนเกมครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งตัวน้องๆก็มีความสามารถกันทุกคน มีความมั่นใจทุกคนด้วยอย่างเงี้ยแทมมี่ก็น่าจะเป็นแบบแรงเสริมอะไรเงี้ยมาเป็นกำลังใจให้น้อง จะเห็นการเล่นของคู่ต่อสู้ของประเทศอื่นบ้างก็อาจจะแบบช่วยกันปรึกษาช่วยกันแนะนำว่าเราจะเล่นกับคู่ต่อสู้ยังไงอย่างงี้ดีกว่าเพียรฝากอะไรคะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเชียร์ ทีมเทนนิสของเรา แล้วก็กีฬาอื่นๆด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาในการสู้ศึกเอเชียนเกมครั้งนี้ค่ะ
ก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะสู้เต็มที่ค่ะ
ค่ะ